กินข้าวกันค่ะ วันนี้มากินข้าวไกลถึงจอมเทียนเลยนะคะ เป็นข้าวไข่ดาวกับต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็มีสเต็กด้วยนะคะ ที่จอมเทียนจ้ะ
Limon. Limon.
Yes yes เออ Yes ไปเลย
ยังไม่อ๋อมันบด
นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ โอ้ท้องฟ้าสวยงาม บรรยากาศสวย กินข้าวกันนะจ๊ะ มีต้นมะยมด้วยนะคะนี่ ขอบคุณจ้า ฝั่งโน้นเขากำลังสร้างโรงแรม อยู่ที่นาจอมเทียนนะจ๊ะ ติดกับพัทยา มากินข้าวกันนะจ๊ะ นี่ร้านอาหารก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ